ชำแหละ iPhone SE สองพันยี่สิบ เทียบ iPhone แปด พบชิ้นส่วนต่างๆ ภายในตัวเครื่องเหมือนกันแทบทุกอย่าง หลังจากเปิดตัวและวางขายไปได้ไม่ทันไรนะครับ ล่าสุดก็มีคนนำเจ้า iPhone SE สองพันยี่สิบ มาชำแหละดูชิ้นส่วนภายในกันแล้ว โดยพบว่า iPhone รุ่นดังกล่าวนอกจากจะมีรูปร่างภายนอกที่เหมือนกับ iPhone แปด แล้ว เครื่องในก็ยังเหมือนกันชนิดที่ว่าใช้งานแทนกันได้แทบทุกอย่าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ หากวาง iPhone SE สองพันยี่สิบ และ iPhone แปด เทียบกันแล้วก็แทบจะแยกไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหน แต่ว่าหากพลิกที่ด้านหลังนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าโลโก้ Apple บน iPhone SE สองพันยี่สิบ จะอยู่ต่ำกว่า iPhone แปด นิดนึง โดยจะขยับมาอยู่บริเวณกลางตัวเครื่องแทน และคำว่า iPhone ก็จะถูกตัดทิ้งออกไปเหมือนกับรุ่นพี่ iPhone สิบเอ็ด มาถึงขั้นตอนการชำแหละตัวเครื่องกันบ้างนะครับ แม้ว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ จะมากับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด นะครับ แต่เวลาแกะตัวเครื่องนั้นแทบจะไม่ต้องใช้ลมร้อนมาเป่า เพื่อให้กาวยึดเครื่องคลายตัวออกมาก่อน เพราะว่าแค่เอาใบมีดคัตเตอร์มางัดขึ้น จากนั้นเอาเล็บค่อยๆสไลด์ไปรอบๆตัวเครื่องเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อแงะออกมาเทียบกับ iPhone แปด แล้วแทบจะพูดได้แบบเต็มเสียงเลยนะครับว่าเหมือนกันแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการวางฮาร์ดแวร์ต่างๆ ซึ่งอยู่ในจุดเดียวกันหมด ทั้งแบตเตอรี่ เมนบอร์ด เสารับสัญญาณ ลำโพง และที่เจ๋งก็คือหากนำหน้าจอของ iPhone SE สองพันยี่สิบ ไปต่อเข้ากับตัวเครื่อง iPhone แปด ก็พบว่าหน้าจอมันเปิดติดขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทดสอบให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า อีกทั้งหากนำเมนบอร์ดของ iPhone แปด มาต่อใช้งานกับ iPhone SE สองพันยี่สิบ ก็พบว่าพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ สามารถแทนกันได้เกือบหมด จะมีก็แต่พอร์ตแบตเตอรี่ของ iPhone SE สองพันยี่สิบ ที่เปลี่ยนไปใช้แบบเดียวกับ iPhone สิบเอ็ด ทำให้มันไม่สามารถเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดของ iPhone แปด ได้ แต่ถ้านำแบตของ iPhone แปด มาสลับ ก็จะพบว่า iPhone SE สองพันยี่สิบ ที่ใช้เมนบอร์ดของ iPhone แปด สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ทุกอย่างแทบจะเหมือนปกติ ไม่ว่าจะเป็นเสียงระบบสั่นกล้องหน้า แต่ว่าจะมีปัญหาตรงส่วนของกล้องหลังและแฟลชนะครับที่ไม่สามารถใช้งานได้ รวมๆแล้วนะครับแทบจะเป็นมือถือฝาแฝดที่สามารถใช้ชิ้นส่วนบางอย่างแทนกันได้ และยังมีดีไซน์เมนบอร์ดที่แทบจะเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไส้ในและขนาดอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ทั้งในเรื่องของชิปเซตตัวรับสัญญาณ Wi-Fi หรือพวกรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ